สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่านค่ะ มื้อนี้ค่ะ เจอกับเจ้อีทอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องผ้าไทยสไตล์เจ้อีทนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เจก็มีเสื้อผ้าฝ้ายสวยๆ มาให้เพื่อนได้รับชมกันค่ะ ผู้ใดมักตัวใดกะจดรหัส จดสีไว้แจ้งเจได้เลยค่ะ จดรหัส จดสี จดราคาไว้ก็ได้เด้อค่ะ ไว้แจ้งเจ้อีทได้เลยค่ะ ว่ามักตัวใดโทรเข้ามาหาเจ้อีทที่เบอร์โทรศัพท์ 0989162949 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0989162949 ค่ะ สำหรับเบอร์นี้ค่ะ เป็นเบอร์สายตรงถึงเจ้อีทได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถแอดไลน์ได้เลย ผู้ใดที่มีไลน์เด้อค่ะ ที่เล่นไลน์ก็แอดไลน์ไว้ เพราะว่าถ้าแอดไลน์เข้ามาสอบถาม เจก็สามารถถ่ายรูปเสื้อให้ได้เบิ่งชัดๆอีกรอบนึงได้จ้ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมเสื้อสวยๆกันเด้อค่ะ เจกะขอกำลังใจ FC ทุกๆท่านค่ะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ในช่องให้เจแหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องเจไปให้เพื่อนๆได้รับชมเสื้อสวยๆกันหลายๆคนค่ะ เจมีเกมให้เล่นก็คือว่า มื้อใดที่คลิปเจมีผู้ติดตามถึง 2,000 เจจะนำเสื้อผ้าที่อยู่ในร้านเจสวยๆค่ะ จะคัดมาลดราคาให้แบบลดพิเศษ ลดแบบบ่เอากำไรเลยค่ะ แบบคืนทุนให้ลูกค้าเลย แต่ว่าเจก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ยอดผู้ติดตามขึ้นถึง 2,000 มื้อใดถึง 2,000 เจจะมาลดราคาให้เพื่อนๆ FC ได้ใส่เสื้อสวยๆกันในราคาถูกๆเด้อจ้า ค่ะ เดี๋ยวเฮากะมารับชมเสื้อสวยๆกันได้เลย สำหรับตัวแรกค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้ามัดหมี่ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่เข็นมือ แต่ว่าเขาจะเป็นเครือขาวหรือเป็นโทนสีพาสเทลจ้ะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นลายขอเจ้าฟ้าเด้อจ้ะ เป็นลายขอค่ะ คอวี เอวระบายค่ะ ตัวนี้จะมีรอบอก 42 จ้ะ รอบอก 42 รหัส ขอไข่ 30 นะคะ ขอไข่ 30 ราคาอยู่ที่ 550 บาทจ้ะ FC ราคาอยู่ที่ 550 บาทนะคะ เป็นสีพาสเทลค่ะ โทนสีชมพูโอรสนะคะ สีชมพูโอรสจะว่างพร้อมส่งที่อก 42 ค่ะ เป็นงานซิปหลังค่ะ FC คอวีซิปหลังเอวระบายนะคะ แล้วก็เป็นแขนกระบอกค่ะ รอบอก 42 จ้ะ อกจริง 42 แจ้งรับเข้ามาได้เด้อจ้ะ รหัสขอไข่ 30 จ้ะ รหัสขอไข่ 30 จ้า ตัวนี้ลายขอเจ้าฟ้าจ้า ค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นโทนสีม่วงค่ะ อก 42 เหมือนกันนะคะ จะเป็นทรงคอจีนค่ะ FC เป็นทรงคอจีนนะคะ B26 ค่ะ B26 ราคา 550 บาทนะคะ ลายขอเจ้าฟ้าเหมือนกัน เป็นงานซิปหลังค่ะ FC เป็นงานซิปหลังคอจีน แขนกระบอกจับจีบที่หัวไหล่ค่ะ เป็นแขนจีบเด้อค่ะ แขนจีบอยู่หัวไหล่ข้อจีนค่ะ FC ตัวนี้รอบอก 42 ค่ะ รอบอก 42 นะคะ อกจริง 42 แจ้งรับได้ เป็นโทนสีม่วงค่ะ มัดหมี่เขียนมือราคา 550 บาทนะคะ ราคา 550 บาทจ้า FC ค่ะ ตัวต่อไปก็เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะ ตัวนี้สำหรับสาวๆไซส์เล็กนะคะ ว่างพร้อมส่งอก 34 จ้ะ สีแดงมะเหมี่ยวผ้ามัดหมี่เข็นมือค่ะ สีแดง มัดหมี่เข็นมือสีแดงแขนสั้นนะคะ จับจีบที่หัวไหล่ จะเป็นทรงคอตีเกล็ดยกนะคะ เป็นทรงคอตีเกล็ดยกจ้า ตัวนี้ผู้ใดที่บ่มักข้อกว้างๆสามารถแจ้งรับตัวนี้ได้ค่ะ อกจริง 34 ค่ะ 550 บาทนะคะ 550 บาทค่ะ อกจริง 34 นะคะ เป็นงานซิปหลังจ้า คอตีเกล็ดยกนะคะ แขนสั้นนะคะ อกจริง 34 แจ้งรับเข้ามาได้จ้า ตัวต่อไปค่ะ เป็นโทนสีน้ำตาลลายขอเจ้าฟ้าจ้ะ เป็นทรงนะคะ เป็นทรงคอเต่านะคะ ทรงคอเต่าแขนกระบอกจับจีบที่หัวไหล่พร้อมส่งอก 34 ค่ะ FC พร้อมส่งอก 34 นะคะ รหัสขอไข่ 15 รหัสขอไข่ 15 ราคา 550 บาทจ้า ราคา 550 บาทนะคะ ขอไข่ 15 พร้อมส่งอก 34 ค่ะ สีน้ำตาลจ้ะ โทนสีน้ำตาลจ้า ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปรหัสขอไข่ 21 นะคะ ขอไข่ 21 คอปาดจ้ะ คอกลมปาดนะคะ แขนระบาย เป็นมัดหมี่เข็นมือค่ะ ลายหมี่ขันจ้า เป็นลายหมี่ขั้นนะคะ ต่อระบาย2ชั้นจ้ะแขนต่อระบาย2ชั้นนะคะ ตัวนี้เลยจ้า ว่างพร้อมส่งอก 36 จ้ะ สีครามลายหมี่ขั้นนะคะ อก 36 ราคา 550 บาทจ้ะ ราคา 550 บาท เป็นมัดหมี่เข็นมือนะคะ เป็นทรงเขาลูปจ้ะ เป็นซิปหลังนะคะ ตัวต่อไปโทนสีส้มค่ะ โทนสีส้มมัดหมี่เข็นมือ คอเต่าเจาะสามเหลี่ยมนะคะ คอเต่าเจาะสามเหลี่ยมราคา550 บาทรหัสขอไข่31จ้ะ สีส้มขอไข่31นะคะคอเต่าเจาะสามเหลี่ยม ว่างพร้อมส่งอก44ค่ะ เป็นแขนสั้นจ้ะ แขนสั้นบ่ได้จับจีบเด้อจ้ะตรงไหล่แขนเรียบจ้ะ แขนไหลเรียบนะคะแขนสั้นไหลเรียบคอเต่าเจาะสามเหลี่ยมค่ะอก44นะคะเป็นงานซิปหลังจ้ะ FC งานซิปหลังขอไข่31สีส้มอก44ราคา550 บาทจ้ะ ตัวต่อไปรอบอก36ค่ะ ข้อบัวเบียงจ้ะตัวนี้ข้อบัวเบียงเด้อค่ะกระดุมเฉียงจ้า คอบัวเบียงนะคะขอไข่19ขอไข่19สีคราม มัดหมี่เข็นมือกระดุมหน้าค่ะทรงนี้ก็สวยเด้อจ้า กระดุมหน้านะคะแขนสั้นค่ะ เป็นงานกระดุมหน้าอก36ค่ะข้อบัวเบียงจ้าข้อบัวเบียง คอปกบัวกระดุมเฉียงเฉียงนะคะขอไข่13ขอไข่19ขอไข่19สีคราม550 บาทจ้ะ FC 550 บาทนะคะ นี่เลยจ้า เป็นงานผ้าฝ้ายเข็นมือจ้า FC ตัวนี้คอปาดหัวใจนะคะ คอหัวใจนะคะตัวนี้เป็นคอหัวใจ มัดหมี่เข็นมือลายขอเจ้าฟ้าสีม่วงค่ะ มัดหมี่เข็นมือลายขอเจ้าฟ้าสีม่วงนะคะรอบอก42ขอไข่28ขอไข่28นะคะ550 บาทค่ะ รอบอกนะคะ40ค่ะ รอบอก40พร้อมส่ง2ตัวนะจ๊ะ FC ตัวนี้สามารถรับได้2คนเลยจ้ะอก40 2ตัว ลายขอเจ้าฟ้าสีม่วง ราคา550 บาทขอไข่28จ้ะ ขอไข่28นะคะเป็นงานซิปหลังค่ะแขนกระบอก3ส่วนนะคะ เป็นแขนกระบอก3ส่วนรอบอก40จ้ะ550 บาท ตัวนี้เป็นโทนสีม่วงเหมือนกันมัดหมี่เข็นมือนะคะ เป็นทรงข้อเตาเจาะสามเหลี่ยมจ้ะ ข้อเต่าเจาะสามเหลี่ยมนะคะ B30 B30 ข้อเต่าเจาะสามเหลี่ยมจ้านี่เลยจ้ะ รอบอกพร้อมทรงคือรอบอก44ค่ะ FC พร้อมส่งรอบอก44นะคะ ต่อไปคอดาวแขนสั้นนะคะ จีบทวิตแต่งกระดุมค่ะ แขนสั้นจีบทวิตแต่งกระดุม 3 เมตรค่ะ รอบอก 42 B28 นะคะ B28 คอดาวซิปหลัง แขนสั้นนะคะ จีบทวิตแต่งกระดุม ไล่ขอเจ้าฟ้าสีม่วงจ้ะ อก 42 550 บาทนะคะ 550 บาท รหัส B28 จ้ะ มักตัวนี้แจ้งรหัส B28 นะคะ B28 หรือบางคนก็แคปรูป แจ้งเข้ามาในไลน์หาเจได้ค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ 098 916 2949 นะคะ 098 916 2949 จ้า ตัวต่อไปโทนม่วงมียอดสนนะคะ ไล่มียอดสนสีม่วงจ้ะ ผ้าฝ้ายเข็นมือรหัสซอโซ่170ซอโซ่170ค่ะ ตัวนี้งานเขามาใหม่พร้อมทรงอก 36 38 40 และ 44 นะคะ พร้อมส่ง 36 38 40 และ 44 550 บาทจ้ะ มัดหมี่ยอดสนสีม่วงนะจ๊ะ ซิปหลังค่ะ ซิปหลังนะคะ เป็นผู้ตุ้งติ้งอยู่อกซ้ายจ้ะ แต่งตุ้งติ้งดอกไม้ที่อกซ้ายนะคะ แขนเป็นแขนต่อจีบจ้ะ ตัวต่อไปเป็นปกบัวแต่งเจค่ะ รอบอก 42 งานสีพื้นค่ะ เขาจะเป็นโทนสีเทานะคะ เทาเข้ม เทาออกเขียวๆค่ะ ตัวนี้เป็นงานผ้านิ่มๆค่ะ เป็นงานผ้าสีตะกอท่อมือจ้ะ แต่งเจค่ะ ข้อปกบัวแต่งเจ รอบอก 42 นะคะ รหัสซอโซ่15 ซอโซ่15 ราคา 490 บาทจ้ะ เป็นงานซิปหลังค่ะ อก 42 นะคะ มักตัวนี้ค่ะ แจ้งเข้ามาได้ สาวๆอก 42 โซโซ่165 ซอโซ่165 490 บาทค่ะ 490 บาทนะคะ ตัวต่อไปเป็นสีม่วงมะปรางผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายเยื่อไผ่สีม่วงมะปราง คอคุณนายอก 44 นะคะ คอคุณนายอก 44 แขนบอลลูน แขนบอลลูนค่ะ ซอโซ่164 ค่ะ ซอโซ่164 อกจริง 44 รับได้นะคะ อกจริง 44 รับได้ค่ะ ราคา 590 บาทนะคะ คอคุณนาย คอคุณนาย 590 บาท สีม่วงมะปรางแขนบอลลูนจ้ะ 590 บาทเด้อจ้า มักตัวนี้แจ้งมาได้ รหัสนะคะ ซอโซ่ 164 ค่ะ ซอโซ่ 164 นะคะ ตัวต่อไป ขอไข่รอเรือ ขอไข่รอเรือ 40 ตัวนี้อก 40 จ้ะ ขอไข่รอเรือ 40 นะคะ ราคาอยู่ที่ 490 บาทจ้ะ เป็นผ้านิ่มๆค่ะ ทรงคอกลมนะคะ คอกลม เป็นลายขอเจ้าฟ้าเล็กๆในเนื้อผ้า เป็นลายขอเจ้าฟ้าเล็กๆในเนื้อผ้านะคะ เป็นลายริ้ว ลายริ้วเขาจะเป็นโทนนะคะ สีกะปิกับสีฟ้าค่ะ สีกะปิกับสีฟ้านะคะ เป็นลายขอเจ้าฟ้านี่ค่ะ ให้เบิ่งเนื้อผ้าชัดๆ ผ้านิ่มมากค่ะ สวมใส่สบายแน่นอน พร้อมส่งนะคะ อก 40 จ้ะ ขอไข่รอเรือ 40 ขอไข่รอเรือ 40 เป็นงานเข้ารูปนะคะ ซิปหลัง คอกลมแขนสามส่วนจ้ะ คอกลมแขนสามส่วนนะคะ ขอไข่รอเรือ 40 490 บาทจ้า ต่อไปทรงเดียวกันผ้าเดียวกัน ซอโซ่ 166 ซอโซ่ 166 อก 36 นะคะ อกจริง 36 ค่ะ 490 บาทนะ อกจริง 36 ราคา 490 บาท เป็นงานซิปหลังจ้า เสื้อเข้ารูปคอกลมนะคะ แขนสามส่วน ส่วนตัวนี้จ้ะ รอบอกนะคะ รอบอก 44 รอบอก 44 สีชมพู ชมพูปูน ชมพูนูดนะคะ ลายคชกิจค่ะ เป็นลายนี้ในตัวเลยจ้า ลายคชกิจนะคะ เป็นลายในตัวแบบนี้เลยนี่จ้า ให้ FC เบิ่งชัดๆ สีชมพูนูดสวยมาก สาวๆอก 44 แจ้งรับได้ เป็นทรงคอจีนค่ะ ราคาอยู่ที่ อันนี้เซลล์ให้เลยเหลือ 490 บาท 490 บาทนะคะ ผ้าสวยมาก เป็นลายคชกิจ กระดุมหน้าคอจีนจ้ะ แขนสั้นนะคะ 490 บาทจ้า เอาไปเลยค่ะตัวนี้ รหัสตอเต่า 2 นะ รหัสตอเต่า 2 จ้า FC ผู้ใดมักชมพูนูด และก็รอบอก 44 สามารถแจ้งรับได้ค่ะ ตอเต่า 2 นะคะ ตอเต่า 2 ต่อไปสีเหลืองเยื่อไผ่คอวีจ้ะ คอวีปีน ซอโซ่ 163 ซอโซ่ 163 จ้า ซอโซ่163นะคะ เป็นคอวีปีนแขนจีบทวิตแต่งกระดุม3เม็ด แขนจีบทวิตแต่งกระดุม3เม็ดจีบทวิตสั้นจ้ะ แขนจีบทวิตสั้นแต่งกระดุม3เม็ดนะคะ ราคา550บาทค่ะ ตัวนี้ราคา550บาทนะคะ สีเหลืองค่ะ เหลืองมัสตาร์ดนะคะ FC สีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ คอวีปีน อกนะคะ อก44ค่ะ อก44 590บาทนะคะ อก44 590บาท ตัวนี้เป็นลายสกอตเล็กๆค่ะ คอปกบัว คอปกบัว ทรงใส่สบาย ซอโซ่162ซอโซ่162ค่ะ ตัวนี้นะคะ อก40จ้ะ490บาทนะ อก40 490บาทค่ะ FC ลายสกอตเล็กๆนะคะ เป็นผ้าสองตะกอผ้าฝ้ายจ้ะ คอปกบัวแต่งกระดุม2เม็ดนะคะ คอปกบัวแต่งกระดุม2เม็ดจ้า ตัวนี้รอบอก40ซอโซ่162ซอโซ่162ซอโซ่161ค่ะ อก36ค่ะ อก36นะคะ ซอโซ่161ลายเดียวกันสีเดียวกันแบบเดียวกันกับเมื่อกี้จ้า เป็นงานใส่สบายค่ะ FC ซิปหลังนะคะ สำหรับอกจริง36ค่ะ490บาทจ้ะ490บาทนะคะ ตัวต่อไปสีฟ้า คอหัวใจกระดุมหน้าแต่งกระดุม ตัวนี้เหลือตัวเดียวละจ้าหอหีบฟอฟัน หอหีบฟอฟัน490บาท พร้อมส่งอก36ค่ะ ฟ้าราชินีสวยมาก ฟ้าราชินีสวยมากค่ะ คอหัวใจนะคะ กระดุมหน้า อก36แจ้งรับได้นะคะ490บาท หอหีบฟอฟันนะคะ หอหีบฟอฟัน หอหีบฟอฟันเป็นสีฟ้า คอหัวใจกระดุมหน้าจ้า แขน3ส่วนนะจ๊ะ พร้อมส่งอก36จ้า FC ตัวต่อไปจ้า ตัวนี้ M10 นะคะ ตัวนี้รหัส M10 ค่ะ เหลือตัวเดียวเจ้ให้ตัวนี้400บาทค่ะ ให้ไปเลย400บาท พร้อมส่งอก34ค่ะ อก34ชมพูนูดนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ เหลือตัวเดียวค่ะ ขายออกเลยค่ะ ขายแบบไม่เอากำไร เอาแค่ ราคา400บาทค่ะ เอาแค่ราคา400บาทนะคะ ส่งฟรี พร้อมส่งอก34จ้ะ FC พร้อมส่งอก34นะคะ จ้า FC ขาเสื้อที่เจเตรียมมายกให้เพื่อนๆได้รับชมกันเจก็ยกครบแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่รับชมมาแล้วก็มักเสื้อตัวใดที่เจยกค่ะก็โทรเข้ามาหาเจได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0989162949 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0989162949 จ้ะ เบอร์นี้ add ไลน์เจได้ค่ะ มักเสื้อตัวใดจดรหัสจดสี และก็จดราคาไว้แจ้งเข้ามาหาเจได้ค่ะ เจก็สิได้หาถ่ายรูปให้เบิ่งอีกรอบนึงชัดๆเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เจก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ที่ติดตามรับชมคลิปของเจตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ จังใดอย่าลืมนะจ้าเจขอกำลังใจแน่ เบิ่งแล้วก็ซอยกดถูกใจ กดแชร์ไปหลายๆให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ผู้ใดที่เห็นแล้วยังบ่ทันได้กดติดตาม เจก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแหน่เด้อค่ะ มื้อใดที่คลิปเจมีช่องของเจมีผู้ติดตามครบ 2,000 เจจะขนเสื้อผ้ามาเซลล์ออกแบบราคาตามใจลูกค้าเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เจอกันแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย